โครงงานคุณธรรมตามอัตลักษณ์ด้านจิตสาธารณะ และด้านระเบียบวินัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3ในหัวข้อ ม.2/3 รู้คิด พิชิตระเบียบวินัย ใส่ใจจิตสาธารณะ ด้วยกิจกรรม 3 ว.จากสภาพปัญหาและบริบทของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3 โดยมีคุณครูที่ปรึกษาได้มีการเยี่ยมบ้านของปีการศึกษา 2567 พบว่า นักเรียนมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ด้วยบริบทของพื้นที่ในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่หลากหลายในการอยู่ร่วมกันในสังคมที่ต้องปรับปรุง หนึ่งในนั้นคือด้านระเบียบวินัย และด้านจิตสาธารณะ จึงเป็นที่มาและนำสู่
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้อง 3 มีพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ในเวลาเรียนมากจนเกินไป และมีแนวโน้มยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่มากขึ้น ส่งผลให้ผลการเรียนอยู่ในระดับที่ควรปรับปรุงและแก้ไข มีการพูดล้อชื่อพ่อแม่ การหนีเวรประจำวันและเวรเขตพื้นที่รับผิดชอบ ส่งผลให้ห้องเรียนและบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบสกปรก และมีปัญหารองเท้านักเรียนหายบ่อย เนื่องจากวางรองเท้าไม่เป็นระเบียบบนชั้นวางรองเท้า
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ที่พอดี การใช้โทรศัพท์ในทางที่สร้างสรรค์ การทำเวรประจำวันด้วยความใส่ใจและการยิ้มไหว้ทักทายที่เหมาะสม 2. เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ด้านจิตสาธารณะ ระเบียบวินัย และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมครับ
3. เพื่อส่งเสริม soft skill เรื่องการปรับตัว การจัดเวลา การสื่อสาร และการทำงานร่วมกับผู้อื่นครับ
วิธีการแก้ไขปัญหา 1. นักเรียนและครูที่ปรึกษา ประชุมและกำหนดหัวข้อสะท้อนปัญหาร่วมกัน กิจกรรมสะท้อน 8 ปัญหา และกิจกรรมกลุ่มย่อยสะท้อนปัญหาและสาเหตุ 9 กลุ่มย่อย 2. นักเรียนออกแบบการแก้ไขปัญหาด้วยกิจกรรม 3 ว ประกอบด้วย วที่ 1 คือ การวางโทรศัพท์ การวางกระเป๋า การทำป้ายประชาสัมพันธ์รณรงค์ต้านยาเสพติด ทำงานฝีมือที่แขวนโทรศัพท์และกระเป๋า การทำงานอินโฟกราฟิก ความปลอดภัยในสถานศึกษา ต้านภัยยาเสพติด วที่ 2 คือ การทำเวรประจำวัน การแบ่งเวรประจำวัน ดูแลห้อง 312 และโซนนิ่ง ทำแบบบันทึกการทำเวรประจำวัน และการรายงานเวรลงในกลุ่มไลน์ห้อง วที่ 3 คือ การยิ้ม ไหว้ ทักทาย แบบสังเกตพฤติกรรมโดยครู นักเรียน และผู้ปกครอง 3. นักเรียนดำเนินการตามรูปแบบกิจกรรม 3 ว ตลอดปีการศึกษา 2567 4. นักเรียนรายงานผลการดำเนินงานแบบกลุ่มย่อย 9 กลุ่ม และแก้ไขพัฒนาร่วมกัน 5. นักเรียนและครูที่ปรึกษาสรุปผลการทำโครงงานคุณธรรม ค่ะ
สาเหตุของปัญหาที่นำสู่การแก้ไขด้วยนวัตกรรม 3 ว มีดังนี้ค่ะ 1. การเล่นโทรศัพท์มากจนเกินไป สาเหตุ นักเรียนแอบเล่นโทรศัพท์ในเวลาเรียน ทำให้เรียนไม่เข้าใจและเรียนไม่ทัน และมีแนวโน้มการใช้สารเสพติด 2. การหนีเวรประจำวัน การไม่ทำเวรเขตพื้นที่รับผิดชอบ สาเหตุ นักเรียนขี้เกียจ ไม่มีการเช็คชื่อการทำเวร และการรายงานเวรที่ชัดเจน 3. การวางรองเท้าไม่เป็นระเบียบ สาเหตุ ในช่วงฤดูฝน รองเท้าเปียก นักเรียนไม่วางรองเท้าบนชั้นวางรองเท้า 4. การล้อชื่อพ่อแม่ การไม่ไหว้ ไม่ยิ้ม และไม่ทักทายกัน สาเหตุ นักเรียนไม่ใส่ใจต่อคำพูด ไม่มีมารยาท ไม่มีจิตสาธารณะ การใช้สารเสพติด และไม่สนใจความรู้สึกผู้อื่นค่ะ
เป้าหมายในการดำเนินงาน คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3จำนวน 30 คน และครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3จำนวน 2 คน หลักธรรมที่นำมาใช้ 1. คุณธรรมด้านความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 2. การทำความดี ละเว้นความชั่ว 3. การมีจิตสาธารณะต่อส่วนรวม 4. อิทธิบาท 4 คุณธรรมที่ทำให้ประสบผลสำเร็จ 1. ฉันทะ หมายถึง พอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น เต็มใจ 2. วิริยะ หมายถึง เพียรประกอบสิ่งนั้น แข็งใจทำ 3. จิตตะ หมายถึง เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้น ตั้งใจทำ 4. วิมังสา หมายถึง ปรับปรุงงานให้ดีขึ้น เข้าใจทำ
ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้น ม.2 ห้อง 3 จำนวน 30 คน มีระเบียบวินัยต่อตนเองและส่วนรวม ไม่มีพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ในเวลาเรียน และใช้โทรศัพท์ในทางที่สร้างสรรค์ มีการทำเวรประจำวันด้วยความใส่ใจ ไม่มีปัญหารองเท้านักเรียนหาย และมีการยิ้ม ไหว้ ทักทายที่เหมาะสม 80%ระดับดีมาก
นอกจากนี้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3มีผลงาน และได้รับรางวัลความภาคภูมิใจคือ ได้รับรางวัลการรับรองระดับเหรียญทอง การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2566 จากโรงเรียนแม่กุวิทยาคม นักเรียนทุกคนมีเจตคติที่ดีต่อส่วนรวม มีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะต่อตนเองและสังคมในระดับดีเยี่ยม
สวัสดีค่ะ จากการทำความสะอาดเวรโซนนิ่ง ทำให้พวกเรามีความระเบียบมากขึ้นค่ะ ทำให้โรงเรียนเราสะอาดและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้เรามีความสามัคคีในการทำงานร่วมกันค่ะ
ฝึกการตรงต่อเวลาในการทำงานค่ะ
ทำให้โรงเรียนเรามีวินัยมาก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จากการทำกิจกรรม 3 ว เรื่องเวรห้องเรียน มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ 1. มีวินัยในการทำเวร 2. ทำให้ห้องเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ 3. ทำให้ห้องสะอาดและน่าอยู่มากขึ้น
4. เกิดความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ การนำโทรศัพท์มาวางไว้หน้าห้องทำให้นักเรียนมีสติในการเรียน และตั้งใจเรียนในขณะที่คุณครูสอนมากขึ้นครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
สอนให้รู้ว่าเรื่องที่ไม่ดีไม่ควรยุ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรม3 วเรื่องการวางรองเท้าให้เป็นระเบียบค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจาก การวางรองเท้านะคะ 1. มีระเบียบวินัยค่ะ 2. ไม่ทำให้รองเท้าเราหายค่ะ
3. เรียบร้อยและดูสบายตา
4. ดูมีระเบียบเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไง